วัสดีครับชันชัยโดเนตกินให้อ้วนตายวันนี้น้องกี้เป็นไงครับ โอ้โห ผ้ากันเปื้อนงามแท้นะ
ขออีเมลมา
เออ อีโมยเมวะ
ไปขออีเมลมา
ไปขออีแม่มา เออเอาแล้วผู้สาวน้อยไม่เห็นจะเรียกลูกค้าเลย
โอ้ลุงมันเป็นเรียกมาได้ดอก
เหรอ เรียกไม่ได้เนาะ นี่ มันมีน้ำเปล่า มีน้ำลำไยน้ำลำไยเหมือนกันเดี๋ยวนี้ขายจอกเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าสิบเก้า
อืม สิบห้าพันคือกันเนาะนี่ ไม่รู้น้องกี้อยากกินอะไรบ้างไม่รู้ อยากกินอะไรจ๊ะ
ยังบ่อยากเว้ยตื่นเต้นอยู่
ฮะ
<laughs> ยังบ่อยากตื่นเต้นกับฝนเมื่อกี้นี้
เหรอยังยังย่านอยู่เนาะ เออ
ลุงเอาจริงเมื่อกี้ไปไปอยู่ตรงนั้นเลย
<coughs> เหรอ
ไอเนี่ย
รถเหรอ กลัวไหมค่อยมาช่วยเต้าไม่ทันนะขอโทษด้วยนะ ไม่ได้เป็นฮีโร่
บ่อยาก
<laughs> ขำขำ โอเค ดูไม่สวย
ไม่ใช่
จริงเหรอ เอ๊ะทำไมมัน นี่วันนี้เราอยู่
เอาตัวใดเจ้า
อืมวันนี้ลูกค้ามาสั่งน้ำ
ได้ได้ออกซ่องอย่าง
ฮะ
ซ่องอย่าง
ซ่องกินให้อ้วนตาย
หน้านี่เห็นบ่
เออสบายดี
สบายดี
โอ้ทำไมมีแต่คนหล่อๆที่สวยจังเลยอ่ะครอบครัวนี้ เออ
เพื่อนกันมั้งลุง
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน สองหนุ่มหนึ่ง
เอาเอาลงช่อง เอาลงช่องวันนี้ เอาลงช่อง
ลงได้ปะ
ได้
ได้นะโอเคนะไม่มีความลับนะ
ให้อ้วนตาย
<laughs> อ่า
ยันมูเลยหั่นน่ะ
อันนี้ ฮะ
ยัน
ยันมูเห็น
บ่บ่เป็นหยัง
เออว่าเป็นอย่างเนาะมาถือว่ามาอุดหนุนน้องน้องกี้คนงามสาวลาวขายน้ำหมอน้อย
ไม่มีหมอน้อย
ไม่มีหมอน้อย
ลองลองเขียนเบิ่งช่องเราดู เฟซป่ะ
เป็นเป็นภาษาไทยเด้อกินให้อ้วนตาย
กินให้อ้วนตาย
จ้านะขอบคุณ
เฟซป่ะ พิมพ์ให้แน่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายผู้สาวให้ค่อยหน่อยอ่าเนี่ยเดี๋ยวทำงานด้วยทำงานด้วย
บ่เห็นเข้ากล้อง เดี๋ยวอีสาน เป็นแนวไหนเป็นแนวไหนมาลิน
เอ้ยถ่ายถ่ายสัมภาษณ์ให้ค่อยหน่อยสัมภาษณ์ผู้สาวให้หน่อย เดี๋ยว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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำงานนิดนึง
มาสิลองสัมผัสเรา
เออเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อันมาขายน้ำได้ขายดีว่ะ
บ่ปานใด
เมื่อวานได้ว่ะมาขายอยู่นี่ทุกมื้อว่ะ ไอ้สีสีผ้าไปหาเก้าอ่ะ
แม่
เป็นแนวไหนมาลิ้นแคมของไว้เนี่ย
เอาน้ำอัน เอ้ย
กองงามเลยหนู
แจ้งเนาะแจ้ง
เออลองลอง สบายดีทุกคน ตอนนี้เรามาลิ้นอยู่ที่แคมของอยู่ที่สปปลาวเนาะ อันรู้สึกม่วนหลายที่ได้มาแคมของครั้งแรกเลยที่ได้มา เพราะว่าค่อยมาแต่อันแต่ใต้มาเฮียนเวียงนะ แม่นขอบใจหลาย น้ำฮ้านผู้สาวแซ่บหลาย อันนี้
เอ้าเอาสวัสดีครับ
เอามันดับดับ
เอ้า เออมันไม่ดับไม่ไม่ดับครับเออแตะจอหน่อย
แต่แต่
แตะแตะจอเฉย
โอ้
เอา
เอ้าแล้วทำไมมันหามาเจอ
อันนี้คือเจ้าของซ่อง
อันอันนี้คือเจ้าของซ่องเองเนาะอันมามาเที่ยวลาวโดดแล้วอ่ะ
อ้าวเอาเหรอ มาเที่ยวครับผมมายี่สิบกว่าวันแล้วครับผม
มาจากเที่ยวอะไรมาเที่ยวลาวนี่
หลายครั้งเลยครับมาติดใจสาว้ลาวสาวน้อยนี่
โอ สาวลาวน่าฮักหลาย
น่ารักแล้วทำไมมันหามาเจอ
อ๋อ
YouTube ก็ได้
เฟซไม่ไม่ผมลงเฟซบุ๊กมากกว่า เอ๊ะทำไม มันโดนบล็อกเหรอ
พอแล้วไปหาให้คนอื่น
โอ้ย
พาไปสัมภาษณ์
นี่ค่อยค่อยค่อยพิมพ์แล้วมันมันจะเป็นรูปการ์ตูน
เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอบีเด้อ อันสบาย เราเสียวออกส่งไหมพวกเขาถ่าย
หามาเจอ
สปปลาวงามหลายเนาะทุกคน
มันไม่ใช่เห็นแต่ว่าเวลาค้นหามันเจอ นี่
อืม
นี่
ซื้อน้ำเด้
นี่แอดมินเราเป็นแอดมินใหม่นะครับผมเนี่ยหล่อๆทั้งนั้น
อ
<laughs> โอ้ย ขอบใจแอดมินหล่อๆทั้งหลายนะครับชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
แต่เด้อ ชื่อโต๊ะ
โป๊ะ
ชื่อฟิล์ม
เจ้าฟิล์มแฟนเจ้าล่ะ
โมแฟนของคนนี้
มู อ๋อแฟนคนนี้เอาขอโทษที่ทักผิดนะจ๊ะ <laughs> ตายแล้วกู ว่าไงน้องกี้พี่หน้าแตก
เอ้าทำไมลุงดูไม่ออกทำไมดูไม่ออกว่าคนนั้นกับคนนั้นเขาเป็นแฟนกัน
ไม่รู้สิ แล้วแล้วทำไมเจ้าดูดูออกอ่ะ
อ๋อเขาเดินมาด้วยกัน
อ๋อเหรอ เออไหนเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตด้วยเดี๋ยวดูสังเกต ไหนไม่เห็นเดินด้วยกันเลย
เขาก็เดินด้วยกันไง
แต่เขาดูคลิปเราตอนนี้นะเขาอาจจะเนาะ
อะไร <laughs>
ไหนดูไหนแอบดูกันใช่เหรอ ใช่เหรอ สร้างความเร้ารานที่งานของเรา เซ็งปะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคโอเค